ตำรวจล่อซื้อจับกุมนะครับนายช่างโยธาคาสำนักงานเขตลาดกระบังหลังมีการเรียกรับเงิน 50,000 บาทจากผู้ขออนุญาตก่อสร้างต่อเติมอาคารตำรวจมีหลักฐานชัดเจนครับทั้งกล้องบันทึกภาพและก็ภาพจากกล้องวงจรปิด ตำรวจปปป.ร่วมกับเจ้าหน้าที่ปปช.และปปท.นะครับทำการล่อซื้อจับกลุ่มโดยส่งผู้เสียหายนำเงิน 50,000 บาทไปมอบให้กับนายช่างโยธาอาวุโสประจำสำนักงานเขตลาดกระบังหลังสั่งแก้แบบยืดเยื้อมานานหลายเดือนตั้งแต่ปลายปีที่แล้วสุดท้ายเรียกรับเงิน 50,000 บาทแลกกับใบอนุญาตในการก่อสร้าง วงจรปิดบันทึกภาพได้อย่างชัดเจนนะครับขณะผู้เสียหายยื่นซองให้ก่อนที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องจะแสดงตัวเข้าจับกลุ่ม จากนั้นตำรวจตรวจสอบเงินทั้งหมดที่เป็นของกลางนะครับครบจำนวน 50,000 บาทซึ่งเบื้องต้นนายช่างรับสารภาพเพราะจำนวนต่อหลักฐาน สำหรับพฤติกรรมของนายช่างคนดังกล่าวนะครับพันตำรวจเอกประสงค์เฉลิมพันธ์รองผู้บังคับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบเผยว่าก่อนจะมีการเรียกรับเงินได้ให้ผู้ขออนุญาตก่อสร้างแก้ไขแบบก่อสร้างหลายครั้งตั้งแต่ปลายปี 2565 และมาขออนุญาตอีกครั้งเมื่อช่วงเดือนเมษายนปี 2566 ที่ผ่านมาก่อนที่จะมีการเรียกรับเงินจำนวน 50,000 บาทในการดำเนินการออกใบอนุญาตผู้ขออนุญาตก่อสร้างได้รับความเดือดร้อนจึงวางแผนเข้าจับกลุ่มในครั้งนี้ จากกรณีที่เกิดขึ้นนะครับนายภูมิวิสารเกษมสุขเลขาธิการคณะกรรมการปปท.เผยว่าเตรียมตัวตรวจสอบเส้นทางทางการเงินเพิ่มเติมและเชื่อว่านายช่างคนดังกล่าวไม่ได้ก่อเหตุเพียงคนเดียวขยายผลไปสู่เจ้าหน้าที่ที่มีระดับสูงกว่าอย่างแน่นอนครับนอกจากนี้ยังเตรียมตรวจสอบเพิ่มเติมว่านายช่างคนนี้ไปเกี่ยวข้องกับกรณีที่สะพานยกระดับอ่อนนุชลาดกระบังที่ถล่มมาในพื้นที่ก่อนหน้านี้หรือไม่ เรื่องที่เกิดขึ้นครับทางผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธ์เองก็ออกมาประกาศแล้วว่าเตรียมตรวจสอบหน่วยงานในสังกัดกรุงเทพมหานครทั้งหมดนะครับเพื่อไม่ให้มีการทุจริตเกิดขึ้นได้อีกนี่คือข่าวล่าสุดในวันนี้ครับ